ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย จาก หนึ่งร้อย ขยับเป็น สองร้อย
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา พบว่าผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ และเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ทำให้สาธารณสุขได้เร่งเชิญชวนให้ประชาชนไปฉีดวัคซีน สำหรับพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าประชาชนอำเภอเฝ้าไร่ทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามคำแนะนำของแพทย์ ณ ศูนย์บริการฉีดวัคซีน สำนักงานเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ซึ่งตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน อำเภอเฝ้าไร่ยังพบการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงเฉลี่ยวันละ สองร้อย คน และในขณะเดียวกัน ผู้ที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุยังคงทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านวังชมพู ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย บอกแบบนี้ค่ะว่า ตัดสินใจเข้ารับการฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของอสม เพราะสัปดาห์นี้จะมีลูกหลานเดินทางกลับจากกรุงเทพในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เลยตัดสินใจเข้ารับการฉีดวัคซีน หากติดเชื้อจะได้ไม่ป่วยรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตสำหรับศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เปิดให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแบบ Walk-in ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนายสุพี ณ ที่ศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่กล่าวว่า สำหรับเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ในฐานะหน่วยงานของรัฐที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน พร้อมให้บริการทั้งด้านอาคารสถานที่ในการจัดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า การออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อสถานที่เสี่ยงเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลเฝ้าไร่ และขอความร่วมมือประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เข้ารับการฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของแพทย์ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับอำเภอเฝ้าไร่ต่อไป พี อาร์ เทศบาลตำบลเฝ้าไร่รายงาน